ระวังเขาหนีนะสวัสดีครับเจอเสียงเข้าไป
ขาดลี่แค่ครับ
เฮ้ยนี่ไงพี่แครี่มาแล้วนี่ชุดทอง
มึงต้องบอกว่าสวัสดีค่ะแบบนี้บิ๊ก
อืม อัพเสียงก่อนอัพเสียงก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
เขากลัวนะว่าเขากลัวนะอย่าอย่าเขากลัวกลัวอย่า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 
สวัสดีค่ะพี่
เดี๋ยวหนีหายตายจากกันอีก
มาด้วยนะครับพี่
ไม่ไปสักทีอะมาแล้วก็ไป ไม่ซีซีแล้วก็ปล่อย
ขาดแซรี่ครับพี่
นี่พี่คนนี้เขาก็ carry เนี่ยกัปตัน RV เนี่ย
ไปว่ะไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเราต้องเคารพเขานะเขาเป็นกัปตัน
อืมกัปตัน
ตันนะ
เย่ปฏิบัติ เดี๋ยวก่อนเลยครับเลือกก่อนเลย
แต่ ฟอร์เรนตามเมื่อกี้แม่
อืมเลือกก่อนเลยเลือกก่อนเลย
งปลาดอกค่อนข้างว่าวอะ แม่งเล่นปลาดอกว่าวมากแต่แม่งก็ลำช่ำอะ
อย่างนี้เลยไม่ชอบนะ
ลำไม่ขึ้นเลยดิไอ้เหี้ยมีกูตัดเลือดสองอัน
ผมเล่นได้หมดเล่นได้หมด
เอ้ยเห็นไหมบอกแล้วกัปตันสมกับเป็นกัปตัน
ก็สดชื่น ผมเป็นกัปตันเล่นนี่เลย
กัปตันซุป
เออเขาว่า mage ตัวใหม่เป็น mage หยุดเวลา
ใช่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
น่าเล่น
มันเป็น
โจโจ้ร้องเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ม
แม่งเริ่มจะเหมือนฮอนไปแล้วไอ้เหี้ย
คือซาวาลูดุ ซาวาลูดุ โตฮิโอโทมาริ
แม่ง ulti หยุดเวลาเป็นวงเลยเหี้ยกลางอาณาเขต
มันย้อนเวลาไอ้เหี้ยไม่ได้หยุดดิมันย้อนเวลาด้วยดิ
มันก็มีย้อนแล้วก็หยุด
อืม
ย้อนก่อนแล้วค่อยหยุด
จุดก่อนแล้วค่อยย้อนได้ป่ะ
ยันยัน
จากยงย้อนอ่ะ
ยันแหง
นะกา
ยังย้อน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 เนี่ย
ยันแหง
เล่นอะไร ไม่อยากเล่นฮาชีเลยไอ้เหี้ยเล่นจนเบื่อแล้วแบบบรรลุสำนักดาบแล้ว
มันรู้ที่อะไรศาสตร์โลกยังไม่ตันเลยท่านตี
บรรลุเกย์ดิ
โอ้มึงไม่รู้จักพลังแห่งไม่ให้
ทำเป็นบรรลุ
อย่าบรรลุปลอม
ทำเป็นบรรลุไอ้เหี้ยบรรลุมึงต้องหมดเม็ดส้มหมดไอ้เหี้ย
ๆอันนี้เม็ดอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ย
อันนี้เม็ดอะไร
คนไทยใครก็ได้บอกเลย
ไม่แตกไอ้เหี้ยอันนี้ไม่แตก
เม็ดแต่แต่ศาสตร์
ปีแม่งแม่แตก
ไอ้เหี้ยนี่ชอบบรรลุ
ไอ้กูเชนซีซีให้บิ๊กเล่นกูรู้ตัวละ
ไอ้ชิกูเจอโบบาลาเลเชย
ไอ้เหี้ยชอบบรรลุเก๋
เฮ้ยหยิบอะไรมานั่นน่ะอย่าหยิบโบกูรำคาญไอ้เหี้ย สู้ยากแม่งขี้ตอดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวได้เลย
ๆเจอกู
ตอดยิ่งกว่าปลาตอด
อี
มือ
เม็ด
นี่แตก
สังหาร
แตกอีก
มือสังหารในโลกมืด
ใช่ไหม
มือสังหารในโลก
ตัวอะไรนี่วะ
ฉี่ไงไม่เล่นฉี่
เออเขาว่าไอ้นั้นจะบัฟมาใหม่นี่
เจอกูสัก
มัน
rework skill ใหม่หมิงกับไอ้มนุษย์ไฟฟ้าที่ต่อเรื่องเมื่อกี้
ไป
อืม
อ๋อ
อ๋ออะไรครั้งนี้อ่ะ
ดีเลยดิ
ชี้อะไรครั้งนี้
ตัวไม่แรง
เฮ้ยไอ้เฮียที่เล่น เกาตูด
เนี่ยไรกูเป็นมือสังหารกูเล่นทารอนเจอกูแบบกระโดดข้ามกำแพงไปแทงหลัง
ขี้หีแต่ตัว
ปล่อยดาวกระจายด้วยสโลเลือดไหลตายอ่ะกูบอกเลย
เลือดไหลตาย
เชียต่อเล่นหลีซินวะต่อแม่งเล่นหลีซินอีกแล้ว
เชี่ยอะไรวะหลีสิ
ไม่เล่นมวย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่แก่ไงไม่รู้จักไงไอ้เหี้ยนี่มันไม่แก่
มันไม่เล่นไง
ไม่แก่ไอ้กู
ไม่ใช่เด็กร้านเกมไอ้เหี้ย
ไม่แก่เลย
เกมอะไรวะ
มันรู้จักอะดิเด็กไม่เก่าเกม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เด็กร้านเกมพูดไปงงหมดอะ
เออ เออพูดอะไรงงหมดอ่ะ
ฮอนอะไรวะตัวอะไรวะ
เออ
หลีซินตัวอะไรวะ
ตอนน่ะกูรู้แต่กูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยกูเห็นแต่เขาเจ้าร้องโหวกเวกโวยวายกันเล่นกูเล่นไม่เป็นหรอก
BKB อะไรวะ
กูไปยิงแต่ headshot headshot เดียวแต่ละมือแต่ละเด็ก
อืม
ทารอนคืออะไรวะ
อัพเอ็กช็อตได้
มันอันนี้ไม่ใช่เด็ก L ดิไม่ใช่เด็ก L เด็ก
งงงงงง
L มันคนละรุ่นเลยดิ
ไอ้เหี้ยพวกแก่
พี่แม่งเด็ก L ดิ
พวกแก่
ทุกที่มันเด็กไม่ไอโจแม่งไม่ไอโจมันไม่ไปเล่นร้านเกมแม่งเล่นอยู่บ้านกูเด็กร้านเกม
เล่นร้านเกมก็เล่นอยู่บ้านไง
กูไม่เด็กร้านเกมไอ้เหี้ย
เด็กร้านเกมกับคนเล่นอยู่บ้านนะ
กูโดนแม่ตีทุกรอบเลยกูไปอ่ะไอ้สัส กูโกหกแม่กูโกหกแม่กูว่ากูเป็นไข้แล้วกูก็เอาเงินไปร้านเกม
อืม
ไอ้นี่เด็กเหี้ยนี่มา
เด็กเฮีย
เด็กเหี้ย
มันเฮียอยู่แล้วไม่ใช่เด็กเฮียมันเฮียอยู่แล้ว
ถ้ากูถือไม่แฟ่ขี่รถไปตามไอ้เหี้ย กูโดนตีคาร้านเกมเลย
เรียบร้อยดิเจอวิ
อย่างความอับอาย
<laughs> ความร้ายที่กลางหลังเออ
โดนเพื่อนล้อผ่านไปโดนเพื่อนล้อไอ้เหี้ย
<laughs> บาดแผลที่กลางหลังเลยดิเฮียบาดแผลที่กลางหลังเอาไปความร้ายของวัยเด็ก
ไม่กลางหลังเลยกลางขากูนี่แหละ
การที่แม่จับ
อืม
แอบยาวๆเลยแหละ
ได้แล้วไปเล่นร้านเกมแม่งโดนล้อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่โดนแม่จับได้
อืม เฮียนี่โดนแม่ตีร้านเกมเฮียนี่โดนแม่ตีร้านเกม
ไม่มีนะไม่มีเด็กน้อยมีแต่ผู้ใหญ่เฮียแล้วก็ไม่ได้อะไร
อ๋อ อ๋อเขาเจ้าแบบชินแล้วดิ
ก็เลยไม่อายเลย ก่อนกูด้านนะดิ
เขาเจ้าก็ผ่านมาก่อนดิ
ก็ดีเหี้ยมึงโตมาในสังคมที่ดี
ไอ้บิ๊กโดนดิ
แต่กูโตมาในสังคมที่ค่อนข้างแบบเหยียบย่ำกันอ่ะ
เหยียบย่ำสับยำ
ใครพลาดก็คือเหยียบอย่างเดียวอ่ะ
ก่อนที่มันจะโดนเหยียบโดนกูเหยียบมาก่อนอ่ะ
ก็จะตายโอ้ขอโทษขอโทษครับ
เอาแจกกันแล้วเปล่าไอ้ต่อ
เอามึงดิ
เอาเหี้ย
เอาเฮ้ยจิงจอกลายอ่ะจิงจอกลาย
เช่ โอ้ my god
อาเรนแม่งไม่สู้กับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟิกเลยชอบฟิกเลยอ่ะฟิกเลยแม่งฟิกเลย ฟิกสุดโหดเลย
เออเปิด first blood ไปแล้วครับยังสวยพี่
วิ่งยังไงวิ่งข้างบนหนุกไหม
ก็หนุกดิฟันกันมันอ่ะ
ให้ไปช่วยไหม
แม่งมีตัวมาไอ้สัตว์
มีคนไปหาพี่ตายเรียบร้อยพี่กู
อุ้ยเหี้ยแม่งมีคนมาแจม
ไม่มันแล้ว
ต่างตีกันมันเลย
มันแล้ว
ปึ้งเฮ้ยเฮียไม่ตาย
กูรอดอยู่แล้วถ้าคีร่ามันไม่มีโดดข้ามกำแพงไอ้เหี้ย
แต่บังเอิญว่ามันมีเลย
เหี้ยตัวแม่งจันไรแบบเป็นผีเดินในกำแพง
เออ
กระโดดข้ามกำแพง
เอา
มังกรมังกร
ได้
มังกรบิ๊กโชว์มังกรเลยน้อง
มังกรมังกร มังกรมังกร
กูตีดาร์กได้กู
เราดังเลย
สั่งสั่งสั่งโอ้สั่งกูอีกอะโอ้ไม่ชอบว่ะกูออกเกมละ
ตีดาร์กได้กูตีดาร์กได้ เอ้าตอไม่เปิดอ่ะเอ้ยที่นี่
ไปละ
เปิดที่อะไร
ขี้กลัวไอ้สัส
โอ้
มันตายแล้วไอ้ครับ
ไม่กูหมายถึงเปิดคนไม่ได้หมายถึงเปิดดาร์กไอ้เหี้ย
กูว่ากูจะเปิดมึงอ่ะกูจะเปิดมึงไงสัตว์กูจะเปิดมึงอ่ะกูมากว่ะ
เออจะเปิดมึงอ่ะ
กูจะเปิดมึงอ่ะ
บิ๊กจะเปิดมึงอ่ะบิ๊ก
โดนเปิดเลยตายเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนด่า
เออโวยกระจอกจัดไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาเปิดฉี
ไม่ได้ดังตัว
เลยงงโง่ อ่อนอ่อน
เราจะเลื่อนแมปดู
หมด
มังกรมึง
อย่าอ้างอย่าอ้างครับอย่าอ้างอย่าไม่ได้ไม่ได้
อย่าอ้างครับน้องนะพี่ไม่ค่อยชอบนะคน
นี่ครับน้อง
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ขี้อ้าง
เอาแล้วคีกูหายไปไหนโซไงขโมยหาพ่อมึงไงสัตว์
ขโมยพ่อขโมยแม่ง
อ่า
มึงจะเอาไปหาพ่อมึงอ่ะมึงจะเอาไปหาพ่อหาแม่มึงอ่ะ นะล่างมานะล่าง
ตาย
โอ้ยเหี้ยแม่งมีแต่คนแจมไอ้สัสญาติมึงมาไอ้ต่อ
มานะครับล่างมานะครับ
มึงไม่ดูเหรอวะกูเดินตามหลังมันตดต่อยเป็นแมงสาบเลยอ่ะ
เออทำไมไม่ดูอ่ะแมปก็มีให้ดูไม่ดูไว้ขวาอะไรเอ้
เออ หวย
โอ้
เดิน
ยแม่งโคตรโง่เลยเล่นเกมไปแบบ
ยกูเห็นเพื่อนกูมาไงเหี้ย
เออกูมาแต่
กูมาที่อะไรกูลงล่างเลย
แต่มันไม่ใช่ญาติของเพื่อนกูไงมันเป็นญาติมึงอ่ะไอ้สัส
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงก็เห็นมันเดินตามกันมามึงเราไม่กลับอ่ะ
ขึ้น
มึงก็ไม่มาซ้อนอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วกูลงมาล่างเลยล่างก็โดนเนี่ยไอ้เหี้ย
หวยหวยมึงก็วิ่งไปล่างใช่ไหมมึงก็วิ่งขึ้นมาบนดิ
พ่อมึงอะ เว้ยหมอนี่ถ้าเรียนไหม
มึงไม่รู้จัก
มึงพูดไหนมาเลยไอ้ท่านเนี่ย
แผนพอหนุ่มโค้ชเท่งเหรอไอ้เหี้ย
อยากพอว่างไหมบิ๊ก
โอ้แม่ง
มึงอยากพอว่างใช่ไหม
ยกอย่าง
จัดให้บิ๊กจัดให้
มึงรู้จักเปล่าเฮียนี่อติ
ตายอ่ะโดนแจมอีกแล้วโดนแจมอีกแล้วเยอะเลยเยอะเลย
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเพื่อนกูสามคนเลยบิ๊กบิ๊กบิ๊กเพื่อนเยอะบิ๊ก
เยอะเลย
เฮ้ยเอา
เยอะ โอ้เยอะเลยคราวนี้
มาดิมึงก็มาดิ
เอาลากออกด้วยเอาลากออกด้วย
กูมี
กูขอโทษบิ๊ก
จบเลย รอดหมดโอ้ไม่ได้ทั้งตัวด้วยโอ้
กูไม่ได้บาปไอ้เหี้ย
ย
เหี้ยมันไม่ตายแล้วไม่ได้ขอ
งืดว่ะ มึงลากออกทำไมวะไอ้ต่องเล่นเป็นปะนี่ เล่นมวยเป็นไหม
โทษบิ๊กกูขอโทษกูขอโทษ
กราบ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 ตีนกูกราบตีนกู
บอมบนกูน่าจะแหกแล้วนะ
จังหวะไม่ต้องเข้าบิ๊กจังหวะมันต้องเข้า
เฮ้ย มันกูไอ้เหี้ยอะไรมากันทีละสองคนสามคนเนี่ยไอ้สัส
ไม่ได้กลัวดิเฮีย
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งป่าไม่เติมไงเหี้ยป่าเติมช้าที่หายเล่นที่อะไรไว้สัตว์
มาเติมเฮียอะไรกูตายไปแล้วไอ้สัตว์เติมคุยอะไรกูตายไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยโง่ไงสัตว์แทนที่จะไปเติมกับเพื่อนต้องไปตายควายเลย
ไอ้เฮีย
กลางอ่ะกูเคลียร์บนก่อนแล้วกัน
แล้วมึงไปตายด้วยเหมือนกันไอ้เฮียที่เป็นคำพูด
กูสามตัวแล้วไอ้เหี้ย
นี่เป็นตัวที่7เลย
สอง
พอแล้วไอ้สัส
ไปไกลๆตีนนะ
อย่าให้มีคำที่สาม
ไอ้เฮียหนีไปแล้วไอ้สัตว์
กูดิให้มีคำที่สาม
อย่านะ
โดนโชว์น้อง
ไม่ได้อะไรหรอกน้อง
ก็มา
มาน้องอะไร
โอ้โหเหี้ยกูตีแม่งไม่เข้าเลยสัตว์แม่งออกถึกนี่หว่า
ตายเลยยังไม่เปิดละ โอ้ยเฮียคีร่า
บิ๊กจ้าเลยนะเหรอบิ๊ก
เกิดละ
แม่งดักกินในพุ่มด้วย
เกิดละ
ซอยซอยซอยจิก
ฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนอาเรนเล่นกึ่งถึกกึ่ง damage ตามนั้น
เล่นได้นะล่างกูมาแล้ว
อืมโอ้โหแม่งสเปลบุ๊ก
แม่งโดดย่ำกระหม่อมในบ้านเลย
เออ
มัน warp ลงล่างมัน warp ลงล่าง
ได้หมดได้หมดได้หมดอยู่
ระวังนะอลินระวังขี่หัวนะ
ไม่ได้หมด
เอาไม่มีใครมา
มันจะมีอะไร
อลินไปดิ
คนมามีคนไป
ใครล่ะเขาจะมีอะไรใครล่ะ มันจะมียังไง
เมดปิดหลังต่อ
เฮ้ย
ต่อมันหลายรอบนะไอ้ต่อ คลิปชนบิ๊กคลิปชนบิ๊กโอ้โหบิ๊ก
ไอ้เหี้ยกลางกูปะ
บิ๊กมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไม
มาเคลียร์
มึงมาทำไมเขาจบ
กูมาคุ้มกันไอ้ต่อ
คุ้มกันที่อะไรเฮีย
กูมาคุ้มกันไงองครักษ์ไง
โอ้ขี้เป็นกองเลยมึงดูดิเฮียขี้เป็นกองเลยแล้วกูรวยเลย
เขามาเมื่อกี้ก็คือเมดขึ้นวิ่งไม่ตันมันเลยนะ คือเป็นห่วงไงก็เลยมาตามก่อน ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเกมเขาย่ำแย่แล้ว
ชิวชิวชิวอย่าไปซีเรียส
ไม่ซีเรียสออกเกมก็ยังได้เลย
ชนะอยู่แล้ว
อืมก่อเกมก็ยังได้
ไม่ใช่เมดโอ้ยชิบหายเมดแม่งดัก carry กูไอ้เหี้ย
เออมันมาแล้วไอ้เฮียมันมาแล้วไอ้สัตว์แม่งรู้เยอะสัตว์ไอ้เฮียพวกที่แม่งรู้เยอะสัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหแม่งโดดมาเป็นฝูงเลยสัตว์กลัวกูกลัว
เออ
เอากูกลัวกูกลัว
ก็เป็นที่อะไร
เออมันขี่หัวอะไรอะ
เอามาแล้วเพื่อนกู
กูกลัวกูกลัวพอแล้วเพื่อนกูกลัวกูกลัว
ปิดไล่หลังให้ปิดหลังให้อยู่ปิดหลังให้อยู่ตอนนี้
ตายมันไม่ตายใช่ไหมตายสักตัวเลยไม่ตายสักตัวเลย
หลังอยู่สองตัว เชี่ยแล้วมันไม่ตายไอ้เหี้ย
เออไม่ตายยิงไงสัตว์
เฮ้ยเราไม่มี damage เราไม่มี damage
โอ้ไม่ตายยิงโอ้ไม่ก็
กูปิดหลังให้ไม่มีใคร
โอ้
โอ้โหไม่มี damage ไอ้เหี้ยควยกระจอกจัด
ฆ่ามันได้เลยนะ
เหลือแล้วทำไมวะ โอ้ยฮิต
ปิด damage ไม่ได้เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวไอ้สัตว์
ทอ เหลือทำไมนิดเดียว แต่เลือดด่วน
แต่เลือดเดือดเลยแต่เลือดเดือดเลย
เลือดด่วนพวกมันเถอะ เนี่ยลิ้นฟันจัดอะจะร่ำรวยเงินทองอะไหลมาเทมาตอนนี้เป็นความต่างของคนจนคนรวยตอนนี้ พวกจนอะ
โอ้โหแม่งไม่คิดจะออก damage เลยนี่ว่าแม่งออกตอนนั้นก่อนเลยออกไอ้กันเวทเล็กแล้วก็
เฮ้ย ระเบิดพี่
ขึ้นเป็น ชิ้นหนึ่ง
ไอ้
เป็นกันเว้ยเดี๋ยวขอบมติดก่อนนะเพื่อน
เกิดเป็นคนจน
เราทำเลนสองไม่ต้องทำสูงทำสักตัน
ข้าม เฮ้ยพี่โอ
โดนดักโดนดักโดน้ดัก
น้อย
ย
เต็มพุ่มเลยดิ พุ่มสังหาร
จกป่ากินไปเลย มันไปแล้วนะ
ไม่ตายดิ
พอแล้ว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 เยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
โอ้ยเพื่อนมัน
มัน
เยอะแล้วเยอะแล้ว
save ทัน
ไปแล้ว
เยอะแล้ว
แล้วเนี่ย
เยอะแล้วเยอะแล้ว
มัน save ทันอย่างไร
ไอ้เหี้ยอะไรอยู่หลังกูไอ้สัตว์ตกใจหมด
โดนตัว
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ ใส่แม่งเลย หรือแม่งวิ่งตามตูดกูต้อยต้อยไอ้สัส
เฮ้ยแม่งเดินไม่กลัวเยอะเลยอ่ะ
เอากลัว
<laughs> เดี๋ยวกูว่าเหี้ยขี่หัวละ
เฮ้ย
ขึ้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นเพื่อนแล้ว
โดดหลังนะโดดหลังนะ
หมดหมดหมด
เกือบตายเกือบตายเม็ดเม็ดเม็ดปลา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 ลูกเดียว เม็ดมันทิ้งมันละโอเคโลทุกคนไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โลทุกคนเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูโลกูโล
หมดหมดหมด
แล้วแม่งเดินเดินไม่เกรงกลัวใครเลยสัส
ไอสัตว์มันก็กลัวกูบ้างไอ้เหี้ยกูถอยก็ได้
โอ้ย นั่นไหนวะไอ้สัตว์ นี่ไม่กลับ
ที่นี่
นี่
กูต่อยพอดี
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เมียนะเมียนะเมียนะ
ใจเย็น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 
เมียนะเมียนะเมียนะ
ลงนะพี่หนูโดดโดดย่ำกระหม่อม
เงินติ
สกิลหมดแล้ว
โอ้เงินหมด
โอ้แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
กงจักรสังหาร ฟาร์มฟาร์มบิ๊กฟาร์มกลับมาก่อนกลับมาก่อนน้องกลับมาก่อนไม่ต้องไปดูมันหรอกให้มันเอาไปเถอะ
ขอดูดูหน่อยอยากดูอยากสอดรู้
นะ
อยากดูอยากรู้อยากเห็น
สอดเห็นไม่รู้หรอคนขี้สอดรู้สอดเห็น
เอ้ยอยากรู้
อยากดูมันเป็นยังไงดาร์กมันเป็นตัวยังไง
ไม่จุดจบมันอยากรู้เป็นยังไงบิ๊ก
ตัวมันเป็นยังไงบิ๊กบอกหน่อยตัวมันเป็นยังไง
ไม่รู้คนขี้เสือกอะอยากรู้อะ
ที่เตือนเราเป็นยังไงจุดจบอ่ะ
ทำอะไรกันไง
จะได้รู้นะหายนะบิ๊กเนาะ
ขี้เสียกูจนเลยอ่ะ ขี้เสียกูจนจัด
ไม่เข้าเลยเต้ไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ย ก่อนนี้มึงเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะบิ๊กถามมาแล้วบิ๊กไอ้คนจนกว่ามึงไปไกลแล้วนะตายนะตายนะ ไอ้คนจนอ่ะ
เดินมาขู่แม่งเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแฮร์รี่ระวังนะถอยนะ
ลึกนะลึกนะลึกนะระวังนะ ลึกถึงคอเลยนะถึงใจนะลึกทีถึงใจนะเข้าคอเลยนะเต็มลำ หลุดเดี่ยวโรนัลโดหรือเปล่า
เต็มลำเว้ย
หลุดเดี่ยวโรนัลโดหรือเปล่า
ว่าแล้วโดนเปิดแล้ว
กูไปตายกูไปตายกูไปตายวิ่งวิ่ง ฆ่ามันบิ๊กฆ่ามันบิ๊กสวยบิ๊ก
นี่ควายเหี้ยเล่นกากที่หายสัตว์ทีมมันเก่งไม่เฉยหรอก
โอ้โอ้ยเฮียมันเก่าเก่าเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต่อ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 
ไอ้เหี้ยบัฟ แม่งบัฟ
ชิบหายแล้ว
แม่งบัฟถูกนะเพื่อนกูไอ้เหี้ย กูแม่งบัฟ
จะกันดาร์กก่อนมานั่น
เพื่อนกูแม่งบัฟ เพื่อนกูแม่งบัฟ
แยบฮอ
โอ้ยโอ้ยอย่าตีกูกันดาร์กเฉยๆไอ้เหี้ย
เย็บฮอ แยบฮอ เอากลางเข้ากลางเข้าต่อกลางเข้ากลางเข้าด้วยเอากลางเข้าด้วย
เอฟ จะเข้าอีก
เอาบนเข้าบิ๊กบนเข้าบนเข้าบิ๊กบิ๊กบิ๊กกลางเข้าบิ๊ก
โอ้ยกันไม่ได้
ตัว
ไอ้ต่อมันหยิบ
หน้าตัวยินมันเล็ก
เมจตัวนี้มามันกันไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันจะไปกันอะไรได้ล่ะ
ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเอาเมจตัวนี้มากันอะ
ขี้กากหมา
ตัวดันชีไม่มีดิ
ผมก็ขี้กากอีก
ถ้าเทียบเรื่องกันคีปตัวเหี้ยนี่ก็กากที่สุดแล้ว
อืม
ขนาดตัดมานะบิ๊ก
จริง
เตะกูเตะ
สวย
ไปไหนไอ้เหี้ย
มันฟิกว่ะ เต็มข้อเลยสัตว์
เอาละ เล็งกูเล็งแครี่อยู่ตอนเนี้ย
กูโดนเต็มข้อเลย
เดี๋ยวกูเองแครี่อ่ะ
เออเฮ้ยไอ้ที่นี่อะไรกูปาดแม่งไงสัตว์2,000ดี เอ้าโดดเข้ามาโดดเข้ามาโดดเข้ามายังไงยังไงต่อยังไงต่อกูถึงนะกูถึงนะ
ที่งัดไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
กลับดีกว่า
เข้านะคิดเข้าบ้านเราอ่ะ
<laughs> คลิป ใครไปกันใครไปกันใครเคลียร์คลิปเร็วใครเคลียร์คลิปเร็วสุด <laughs> อาเรนาเลนอาเรนติโนนะ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
โอ้ย
ระวังอาเรนติโนนะ มันเจียงเขียงคานชี่อาเรนติโนนะ
กลับแล้วกลับแล้วกลับ
เจอกันกันเจอกันกันอ๋อโดนมีคนโดนมีคนอาเรนติโน
ต่อยไม่โดน ตัวกราบ
คือตัวขาดหรือเปล่าตัวขาดหรือเปล่าแม่งฟันจัดอะจากจริงจาก ระเบิดพลังขึ้นเต่า
โอ้ยเชี่ย เพื่อน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ยเหี้ย เอากูปาดเลยปาดเลยเอาลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
มาระวังระวัง
แค่นี้ โซมึงจะล้วงเมย์นะระวังป่าโดดนะ เลยเมย์หลังอยู่
อึ้งอึ้งบาดหลุด
เอาป่าหลุดป่าหลุดโอเค
ไปหาละ
ข้าวเลย
บิ๊กมาบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ไปไหน กูกำลังจะเอาของไปไหน
เดี๋ยวไปไหนวะ เดินไปป่าหน่อยดิ อยู่ล่าง
อืมอืมอืม
โอ้ย
อืม
โอ้แพ้ชีดีเหรอ
มันกลับแล้วมั้งมันจะอยู่เหรอ
อืม
ไปแล้ว
<laughs> มันจะอยู่
มาตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ป้อมรักป้อมเลยดูดิบิ๊ก
ดูดีบิ๊ก ดูไว้นะบิ๊ก
ไม่เตะไปไหนอะ
เตะเข้าคิ้วดิ
เข้ามึงอะดิเมื่อกี้
ตีบูตีบูตีบูกูเจ็บแต่กับบูนะ
ไม่เก็บแต่กับกูนั่นแหละหัด
นี่ไงกูได้3 สแต็ก ต่อมันไปต่อมันไปประโยชน์ของมึงมีแค่นั้นตอนเนี้ย
เออตัวนี้นี่แหละ
ตัวต่อนไป ละลายเลือดมันซะ อย่าโดนมันละลายแล้วกัน
นั่นน่ะ กูรู้เดียวเนี่ย เฮ้ยปลาหมึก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  ตอนนี้พี่ปลาหมึกเดินหลังคนเดียว
ยัง
โอ้ขี่หัวกูอีก
เฮ้ยมันขี่หัว
อืม
โอ้โห ขี้นี่ก็จะเอาให้ได้เลยไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืม
โอ้โหไม่ไหวจริงว่ะไฟ
ไม่ใช่ตัวไฟดิหยิบตัว
อุ้ย
อืม
ถ้ากระสุนพี่ยิงยาวกว่านี้เมื่อกี้อีกนิดนึงนะเรียบร้อยเลยนี
อืมเนี่ยเรียบร้อย่เลยนี่
มึงหิวเหรอมึงหิวเหรอ
เขาอยากนะพี่ แต่คลิปเราไม่มีแล้วนะ ครับนาย
อืม
ตาย
เจอลวดแบบไฟ
ทุนเท่า ทุนเท่า